การบันทึกรายการค้า รายการคำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ รายการวันที่ 31 มกราคม 2559 คำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ โดยเริ่มต้นการบันทึกโดยเริ่มเลือกระบบสินทรัพย์และค่าเสื่อมราคา Workflow เลือกสั่งคำนวณค่าเสื่อมราคา จะขึ้นรายละเอียดประมวลผลค่าเสื่อมตั้งแต่เดือน 01/2559 ถึง 01/2559 กดโอเค ระบบจะประมวลค่าเสื่อมอัตโนมัติ ดูผลการคำนวณ โดยเลือกรายการปรับปรุง รายการค่าเสื่อมที่ได้จากการคำนวณ กดโอเค จะแสดงรายการคำนวณ กด F2 หรือแก้ไข จะแสดงข้อมูลจากการประมวลผลให้อัตโนมัติ กดออก จะทำการเปรียบเทียบรายการประมวลผลว่าถูกต้องตรงกันหรือไม่กับการลงบัญชี โดยไปยังระบบบัญชีแยกประเภท Workflow เลือกลงรายวัน จะขึ้นรายละเอียดสมุดรายวัน PC สมุดรายวันจ่ายเปลี่ยนเป็น GJ สมุดรายวันทั่วไปโดยการใส่จุดกด Enter เลือก กดโอเค วันที่ 31 วันที่ 31 01/59 กด F2 หรือแก้ไข ระบบจะแสดงรายละเอียดของข้อมูลรวมทั้งจำนวนเงินจากการประมวลผลให้อัตโนมัติ เมื่อถูกต้อง กด Escape